นะครับ มาดูเรื่องจริงโลกต้องตะลึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อตอนก่อนหน้านี้นะครับ 5 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ผมก็ตื่นขึ้นมานะครับ แล้วผมก็ได้โพสต์ลงไปนะครับ ว่าวันนี้ฝันเห็นรถเห็นถนนนะครับ เต็มไปด้วยรถนะครับ และคนนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ เต็มไปด้วยคนและก็รถนะครับ ลมที่แรงฝันเห็นแยกหลายๆ แยกของถนนครับ มีรถติดภัยพิบัติต้องเกิดนะครับ ผมโพสต์ไปเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ว่าผมฝันเห็นคนเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ช่อง 7 นะครับ BTT New Room นะครับ ก็ได้โพสต์ภาพถนนนะครับ ที่เกิดภัยพิบัติที่ฟิลิปปินส์นะครับ และที่แยกราชประสงค์นะครับ เมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แชร์มานะครับ ภาพมุมสูงที่แยกราชประสงค์ แยกราชดำเนินครับ ขอโทษครับ แยกราชดำเนินนะครับ ก็ได้มีคนเต็มถนนไปหมดเลยนะครับ จะสังเกตได้จากภาพนะครับ